ชีวิตของพวกเราจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกัน
และแรกที่ให้เราเลือกเลยเนี่ย คือจะสุ่มทรงผมหรือจะหัวล้านนะเนี่ย เลือกอะไรดีล่ะทีนี้
หัวล้านนี่ฉันต้องเลือกด้วยเหรอเนี่ย
เอเลี่ยนอยากเลือกอะไร ในเมื่อในต้นฉบับคือไม่มีผม
<laughs>
ไม่น่าถามมันจะกบยังไงก็ต้องเลือกทรงผมอยู่แล้ว
เอ้ยแต่มีทรงผมมันลำบากนะไอเลี่ยนมันต้องสระหัวนะกว่าหัวจะแห้งไม่เหมือนหัวล้านๆเหมือนของนายอ่ะ
ฉันยอมสัมผัสแบบนั้นมากกว่าฉันเบื่อหัวล้านแล้ว
โอเคงั้นเข้าไปเลยดูซิเป็นไงวะ
อาจารย์โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
พอมีทรงผมแล้วหัวเลี่ยนหายเลย
เอาสักอย่างมีด้วยเลยอ่ะ โอเคเลือกด้วย โอ้โห
ว้าว
ทำไมฉันต้องได้ทรงที่มันสระผมยากที่สุดด้วยวะเนี่ยฮะ เป่าผมกว่าจะแห้งทรงนี้ ต่อมาคือ สูงเกินไป หรือจะเอาเตี้ยเกินไป เอาไงดีล่ะทีนี้สูงก็เด่นเกิน เตี้ยก็ฮาเกิน
แต่พวกนายดูสูงดิคือแบบนี้มันผิดปกติทางร่างกายแล้วนะเนี่ย
เตี้ยมันก็ผิดปกติทางร่างกายฉลามดูสิ
ฉันเลือกได้แล้วพวกนายจะเลือกอันไหนอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลย
ฉันว่ายังไงสูงก็ได้เปรียบกว่า เป็นนายแบบได้ อืม
เออฉันก็จะเอาสูงเหมือนกันโอ้ย
อุ้ย
แต่ฉันเอาเตี้ยโทษที
สูงยาวเข่าดีมากเลยของฉัน
นายสูงไม่พอนายแหลมด้วย
นี่คือการแบ่งชนชั้นของคนเตี้ยและคนสูง
ฉันไปทางสูงก็ไม่ได้ด้วย
ก็นายมันเตี้ยไง ไอตัวเตี้ย
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวเรา
กลับร่างเดิมแล้วเหรอ
โดดข้ามได้ไหม โอ้โห เสียดาย มันต้อง reset ขนาด สวมชุดทูตูคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยจะเป็นใครเวลาสิบห้าวิ
เออ
และเป็นไข่กับชุดทูตูมันเป็นหมวดหมู่เดียวกันยังไงวะเนี่ย งง
มีใครจะลองเทสชุดทูตูไหมจะอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงอ่ะนอกจากกระโปรง
เดี๋ยวฉันเทสก็ได้อะเจ็บโอ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เจ้าหญิงเลียน
ทูตูทูตู
ไหนลองไข่ดีกว่า ฉันลองเป็นไข่ดู แปลกๆกันเนี่ยฉลามเรามีไข่สองใบ
อยู่ข้างกันด้วยอ้าว
อ๋อแค่สิบห้าวิมันก็หายไปเอ้ยแต่ของเอเลี่ยนยังอยู่อะเนี่ย
เอ้ยอะไรอะเฮ้ย
เฮ้ย
มีเด็กเหมือนจะโดนไฟเผากับคุกกี้จะโดนไฟเผา
ไม่จริงคุกกี้ตกอยู่ในอันตรายต้องช่วยคุกกี้
เดี๋ยวนะไม่ใช่สิ ต้องช่วยเด็กสิ เด็กมีชีวิตคุกกี้มันไม่มีชีวิต
ฉันอยากช่วยคุกกี้ฉันอยากกิน
โอ้โหนายจะบ้านั่นไงคุกกี้ไปซื้อเอาก็ได้ในออนไลน์เยอะแยะ
เออเห็นแกหิวจริงๆเลยนายอ่ะ
อ่ะฉันช่วยเด็ก
ฉันเข้าช่วยเด็กแล้วกันนะนี่ฉันเป็นผู้มีพระคุณกันเด็กๆเออ
โอเค นี่ไง นี่ไงเด็กดีใจเลยเห็นไหมช่วยที
อืมโอ้ เขาจะได้เด็กระเบิดเลย
มีหนึ่งคนขอทาน Robux กับมีห้าคนขอทาน Robux
มันก็ต่างแค่จำนวนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
อ่า ฉันขอเลือกหนึ่งคนพอไม่เยอะเกินไปเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อนี่เหมือนมีหนึ่งคนวิ่งตาม อ๋อแล้วเราสามารถให้ Robux ได้แบบ Robux ของจริงเลย อ่ะพวกนายลองเข้าห้าสักคนดีไหม
โอ้โห นี่จะเข้าห้าเลยโอ้ยไม่เอาอย่าขอลายเซ็นฉันเลยอย่าขอลายเซ็นฉันอุ้ยสาวๆฉันเยอะมากเจ้ากบอิจฉาฉันหรือเปล่า
โอ้ย
เออไม่อะไม่อิจฉาอะไรขี่หัวนายขนาดนั้นนะฉลามจะไปอิจฉาทำไมเบอร์กี้กับฟลีส
เออ
อ่าเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายสินะ
อ่ะฉันชอบเป็นเบอร์เกอร์ ชอบเบอร์เกอร์มากกว่า
ฉันก็ชอบเบอร์เกอร์
ฉันก็ชอบเบอร์เกอร์
หุยมีรถไฟกำลังจะเหยียบ six seven
โอ้
กับเพื่อนของพวกเรา
ย ฉันต้องช่วยเพื่อนของฉันเพื่อรักเออ
ไม่มีอะไรทำลายมิตรภาพของพวกเราได้
ส่วนฉันจะช่วย six seven ฉันรักมัน <laughs> เข้าร่วมกลุ่มและกดไลค์เกมนี้อ่าเฮ้ยครูบอดี้
หรือว่าจะติดคุกเหรอ
โอ้รำคาญในคนขอจังเลยเนี่ยเฮ้ย
เลิกเดินตามสักทีแท้ฉันขอร้องเลยจะจบอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าต้องให้ฉันเข้าร่วมกลุ่มและกดไลค์นะฉันขอติดคุกดีกว่าพวกนาย
อ่าลองติดคุกอยู่สิเฮ้ยพวกนายเข้ามาเลยเฮ้ยเหมือนโดนครูบอดี้ไล่อ่ะออกได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยต้องน่าจะต้องออกทางประตู
หน้าต่าง
ออกได้เปล่าออกได้ไหม
เอ๊ะอ้าว
เอ้ยนั่น
โอ้ลมนี้ได้เฮ้ยเฮ้ย
โอเคลมนี้ก่อนปึ๊บนี่ไง
มันคือด่านต่อไป
เฮ้ยมีไก่กวนเราใช่ไหมกลับเป็นน้องวัวที่กวนเรา
ต่างกันมากเลยนะวัวตัวใหญ่ไก่ตัวเล็ก
งั้นฉันขอไก่แล้วกันกวนเรายังไงอ๋อนี่ไง
ฉันอยากลองเลี้ยงน้องวัวดูอ่ะสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ให้อาหารน้องได้ใช่ไหมเป็นอาหาร Robux ซะด้วย
โอ้โห
กินแพงซะจริง
เออกินแพงมาก
กินหรูอยู่สบาย
ดูดิเป็น e-girl คืออะไรอ่ะ e-girl หดตัวลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเป็น e-girl
และอีเกิลคืออะไรอ่ะ
อยากเป็นผู้หญิง
Electronic girl หรือเปล่า
ฉันเลือกตัวโหดละกันนะฉันรำคาญวัวแล้วฉันขอตัวเล็กแทน
ตัวหดเกิน
แหม
เล็กสุดๆเลยอ่ะ
งั้นฉันลองเป็น e-girl ซิจะอยากรู้ว่าเป็นยังไงโอ้ยมันคือ
โอ้
emo ป่ะ emo girl หรือเปล่า
โอ้ยแล้วทำไมวัวมันติดฉันล่ะเนี่ยให้ช่วยฉันด้วย โอ้ย
มีเสียงเหมือนเด็กผู้ชายหรือว่าเสียงเหมือนเด็กผู้หญิง
จะขอเสียงเหมือนเด็กผู้หญิงดีกว่าเอาไปแกล้งผู้ชายเล่น
งั้นจะเอาเสียงเด็กผู้หญิงด้วยเพราะว่าถ้าเสียงเด็กผู้ชายจะจ้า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 
นายเราทำเสียงผู้หญิงในนี่ฉลาม
สวัสดีเอเลี่ยนเป็นยังไงบ้างเลย
โอ้ย
โอ้ย
เจ้ากบเจ้ากบเป็นยังไงบ้าง
อันนี้นายเลือกเสียงเหมือนเด็กผู้หญิงมาเลยใช่ไหม
หลังๆนี่ชักแบบเอาฮาและขากล้วยหรือแขนกล้วย
มันมีประโยชน์อะไรต่อการเลือกวะเนี่ย
แต่ฉันบอกเลยว่าฉันจะเลือกขากล้วยนะเพราะว่าถึงฉันจะไม่มีขาฉันก็ยังมีแขนไว้เล่นเกมอยู่นะ
แต่ซ้ายก็ใช้เท้าเล่นเกมได้นะฉลาม
เออก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะ
ได้เก่งขนาดนั้นเลยอ่ะเนี่ย
อ่ะงั้นฉันเลือกขากล้วยแล้วกันขามันแค่ขอแค่เป็นแท่งๆพอไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ
งั้นฉันขอแขนกล้วยละกันนะเนี่ย
โอ้ย
มีคนไร้บ้านตามคุณกับมีเด็กร้องไห้ตามคุณ
โอ้ย
ฉันขอคนไร้บ้านเลยละกันถ้างั้นนะฉันไม่ชอบเสียงเด็กร้องไห้
อืม
เลือกเด็กอะไรเรื่องนั้นก็เรื่องของนายไปอ๋อ
นี่เขาเด็กหรือฉันเด็กเนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้คุณอยากจะเป็นคนอวบนี่ไม่อวบแล้วมั้งเนี่ยกับผอมเพรียวอยากจะเป็นคนไหน
ฉันเลือกจากรวดเร็วด้วยความอวบนี่โอ้ย
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ทำไมตอนนั้นเป็นอย่างนั้นฉลามอ่ะ
เฮ้ย จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วไอ้สัตว์ประหลาดปู
งั้นฉันเป็นเลือกผอมเพรียวแล้วกันนะให้เข้ากับหุ่นตอนนี้โอ้ยก็ดูโอเคอยู่ไม่แย่เท่าของฉลามว่ะดูเพลงเป็ดหรือจะเอาเป็นผ่าน obby ให้สำเร็จ
ขอเลือก obby เลยได้ไหม
ว่าแต่ฉันอยากดูเพลงเป็ดอะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เออฉันขอดูเพลงเป็ดแล้วกัน obby ฉันดูบ่อยแล้วอุ้ยเหมือนเข้ามาในโรงหนังว่ะ
เฮ้ยพวกนายเป็นโรงหนังของฉันไปต้องโดด obby นะ
เอเล่นนายหาเก้าอี้นั่งดีๆสินะไปอยู่เลยตรงนั้นน่ะ
Then he waddled away, waddle, waddle, till the very next day. Bum, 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 ba, When the duck walked up to the lemonade.
อุ้ยอยากจะมีปีกมังกรหรืออยากจะมีเป็นปีกนางฟ้า
เฮ้ย
ปีกมังกรเลยเท่
เออปีกนางฟ้าไม่น่าเข้ากับหน้าตาของฉัน
ส่วนของฉันใช่ปะเข้าอ่ะปีกนางฟ้าเอาเลยปีกนางฟ้าอุ้ย
ปีกมังกรโอ้
โอ้ย
อ๋อนี่กลับร่างปกติแล้วแต่งงานกับ Six Seven หรือจะแต่งงานกับ Skibidi Dop Dop Yes Yes
ดูน่าเจ้าสาวเด้ เจ้าสาว Skibidi
ฉันไม่เลือก Skibidi แน่นอนนะฉันกลัว
เออฉันก็เลือกหกเจ็ดแล้วกันนะอย่างน้อยเขาก็ไม่เหม็นนะ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเสียสละเลือก Skibidi ละกันเพราะอยากจะรู้ด้วยไงมันเป็นยังไงไง
เข้าพิธีวิวาห์
โอ้เขาพิธีวิวา
อุ้ยมีแขกเพื่อนๆเราเต็มเลยอันนี้ของภาพของฉัน
ตอนนี้บาทหลวงกำลังพูดอยู่อ่ะพูดเยอะมากเลยอะบาทหลวง
ตอนนี้พวกนายรู้สึกเหม็นๆฉันไหมฉันแต่งงานกับ Skibidi Toilet มาแล้ว
จะไม่คุยกับคนแต่งงานกับ Skibidi Toilet หรอกแช่
ไอ้เจ้ากอบปีกนายสีเหลืองๆมานะเปื้อนๆนะ
โอ้โหไม่ใช่เฮ้ยผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้เขาคือแม่กับพ่อเรานะฮะเราต้องเลือกที่จะช่วย
เออ
ไอ้เวลานับถอยหลังด้วย
เฮ้ยเวลานับแล้ว
เราจะช่วยใครระหว่างช่วยแม่หรือช่วยพ่อ
ฉันเลือกแม่เลยช่วยอย่างไวอ่ะ
อ่ะแม่ด้วยแม่ด้วยแม่ด้วยฉันรักแม่
แม่ด้วยแม่ด้วย
ปลดล็อกนะฮะแม่ออกไปผมก็รักพ่อนะฮะแต่ว่าพ่อนั้นเออยอมโดนให้แม่ไปก่อน
ไม่นะคุณพ่อ
เอ้ยคุณอยากจะรวยหรือคุณอยากจะเป็นคนดังฉันอยากเป็นคนรวยเดี๋ยวรวยเสร็จฉันก็จะดังด้วยตัวเอง
ใช่เลยฉันก็จะรวยเหมือนกันโอ้
อย่างน้อยก็จะมีเงิน
อุ้ยแล้วเหมือนเราจะมีอะไรอ่ะบริการเหรออ๋อบทเป็นผู้หญิงอะตามเราเหรอเนี่ย
สาวตามติดงานเรารวยเกินจนต้องมีสาวอะจะกราบ
อ๋อเหล่าคนที่ตามเรานะก็คือเหล่า gold digger หรือว่าพวกหน้าเงิน บี เอฟ เอฟ with a bacon คืออะไรอ่ะ
Best friend เหรอ
หรือว่า boyfriend
น่าจะ best friend มากกว่า
อ่าถ้า best friend ฉันขอเป็นอ่ากับ
อ่า
noob แล้วกันจะชอบ noob
งั้นฉันเลือกเบคอนละกัน
ฉันเลือก noob แล้วกันนะอันนี้คือ
โอ้โหเดินบนเลโก้หรือจะเดินบนอาฐานร้อนๆเอาจริงไหมเลโก้อาจจะเจ็บกว่าเยอะ
แต่ฉันเลือกเลโก้นะฉันเลือกเลโก้ละกัน
เออเลโก้มันเจ็บนะเอเลี่ยน
เฮ้ย
ไอ
อันเนี้ย
้
ฉันจะพูดในทางวิทยาศาสตร์เลยนะถ้าเรารีบเดินผ่านถ่านอ่ะเหมือนมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะพวกนาย
เออแล้วใช่เราถ่านอู้มันเร็วไม่ได้ว่ะฉลาม
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
พวกนายเจ็บไหมพวกนายเจ็บเปล่า
เอ้ยเจ็บมากแต่ยังดีมี best friend คอยให้กำลังใจอยู่
ฟังเพลงแจ๊สกับฟังเสียงเพลงของลิฟนะฮะ
แจ๊ดสิ
แจ๊สิสุดทีกว่าเยอะเลยฉันไม่ชอบติดอยู่ในลิฟต์ด้วย
ไลฟ์เด็กโอ้นี่ไงเขาจะให้เราไลฟ์แล้วกับทำให้เดฟทุกคนร้องไห้
เข้าเลยโดยไม่ลังเลร้องไห้ไปเลย
อะไร
เออ
ร้องไห้ไปตา
ดูเขาร้องไห้เลยเนี่ยเห็นไหม
เออน้ำตาไหล
โอ้ บางคนไม่มีตาก็ยังร้องไห้ได้เลยสุดยอด
เออร้องจากอะไรว่าลูกขุมขนแหละอันสุดท้ายของด่านนี้มีบอลลูนกับจบเกมว่ะ
ฉันขอเลือกบอลลูนแล้วกันนะฉันอยากรู้ว่าบอลลูนมันเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวฉันเลือกจบเกมแล้วกัน
เออฉลามเลือกจบเกมไปแล้วกันนะฉันเลือกบอลลูนด้วยเอเลี่ยนอ่ะ
แม่เข้ามาเลยเอ้ยเฮ้ย
อ้าวฉันเลือกจบเกมก็มาที่เดียวกับนายเลยนี่
แต่ฉันมีบอลลูนเนี่ย
แสดงว่าตอนนี้เราก็หมดแล้วล่ะเล่นครบแล้วแหละโอ้โหรอบๆนี่คือจะเป็นเหล่ามีมนะฮะเต็มไปหมดเลยให้เราได้ดูให้เราได้รับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
จบแล้วเออ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม